ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลาย ช่วงนี้จังหวัดสมุทรสาคร อยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นได้สั่งล็อกดาวน์ นะสิบห้าวันนะตั้งแต่ วันที่ สิบเก้า เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เห็นนี้ก็คืออุโบสถพระพุทธภูมิรังสีเป็นพระอุโบสถที่ใช้ในการประกอบศาสนกิจของ พุทธศาสนิกชนของพระสงฆ์ ในการทำสังฆกรรมต่างๆอยู่ในช่วงของการบูรณะปรับปรุง ปฏิสังขรณ์ก็ได้ดำเนินการมาใกล้จะเสร็จ สมบูรณ์ แต่ว่าอยู่ในช่วงของ การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงทำให้งานต้อง หยุดชะงักไประยะหนึ่งก่อนจนกว่า เหตุการณ์จะดีขึ้น เราก็จะมาดำเนินการ ปูหินทรายแดง หินทรายแดงพื้นรอบพระอุโบสถเพื่อให้ญาติโยม ได้มาประกอบศาสนกิจได้อย่างสะดวก เป็นสัปปายะ นะครับก็ยังขาด หินทรายแดงอีกจำนวนหลายร้อยแผ่น นั้นตามที่คำนวณดู รอบๆพระอุโบสถนั้นน่าจะใช้ หินทรายแดง หนึ่งหมื่น แผ่น เมื่อได้จ้างช่าง ปูนทรายปูสำเร็จรูปอีกก็ตกประมาณหนึ่งร้อยบาทต่อแผ่น ก็จึงบอกบุญมายังญาติโยม นะพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ร่วมกัน บริจาค จตุปัจจัยตามกำลังศรัทธาเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป นะซึ่ง อุโบสถหลังนี้ก็จะอยู่คู่กับวัดป่าชัยรังสีคู่พระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของแผ่นดิน เป็นสมบัติของ พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านจะได้มาใช้ประโยชน์สืบไป วันนี้เราจะได้ พาญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลาย คณะเจ้าภาพที่ได้ร่วมกัน ทำบุญ ปูหินทรายแดงหน้าพระอุโบสถพุทธภูมิรังสี มาดู ความ คืบหน้าของงานที่ได้ดำเนินการ ซึ่งได้บอกบุญ กับญาติโยมพุทธบริษัทไป แต่ในส่วนของ หินทรายแดงที่ได้สั่งซื้อ จากอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ ทางผู้ รับจ้างก็ได้มาส่งไว้ จำนวนห้าร้อยกว่าแผ่น ด้วยเงินศรัทธา การบริจาคของญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมกัน บริจาคคนละแผ่นสองแผ่น นะซึ่งวันนี้ งานก็ได้คืบหน้าไปส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องหยุดชะงักนะครับเนื่องใน สถานการณ์การแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีสายทานศรัทธา ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้ ร่วมกันบริจาคอย่างไม่ขาดสายก็ขออนุโมทนา กับคณะเจ้าภาพไว้ณโอกาสนี้ นะซึ่งในช่วงนี้เราก็ยังรับบริจาค รับบริจาคในการ โอนเงินเข้าบัญชีของวัดป่าชัยรังสีด้วย โครงการปูหินหินทรายแดงนะรอบพระอุโบสถพุทธภูมิรังสี ซึ่งอุโบสถหลังนี้ก็มี อาณาบริเวณมีวิสุงคามสีมาที่ได้รับ พระบรม ราชานุญาต มีความกว้างนะครับก็ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับยังสร้างไม่เสร็จ ในส่วนของการ ปูหินทรายแดง แต่ในส่วนของอาคารอุโบสถนั้นก็ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับโดยการ บูรณะปฏิสังขรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นี้ นะซึ่งก็ต้องหยุด งานในส่วนนี้ไว้ชั่วคราวนะครับเพื่อ รอให้สถานการณ์ การระบาดของ ไวรัส โควิด สิบเก้า เนี่ยทุเลาเบาบางไปสัก ช่วงระยะหนึ่ง เราก็จะมา ดำเนินการต่อนะครับมาดำเนินการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ต่อ เพราะว่าโบสถ์หลังนี้ก็ถือว่าเป็น หัวใจ ครับเป็นหัวใจสำคัญของวัด ในส่วนของชั้นล่าง เราก็ได้บูรณะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ มีการขัดทาสี แล้วก็ เคลือบด้วยน้ำยากันเชื้อรานะเป็นที่เรียบร้อย นะเหลือแต่ในส่วนของ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะต้องดำเนินการให้เสร็จก็ คาดว่าน่าจะ ได้ดำเนินการให้เสร็จ ภายใน เดือนสองเดือนข้างหน้านี้นะครับ ก็ต้องรอให้ สถานการณ์ การแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิดโคโรนาทุเลาบางๆนะครับในช่วงนี้ก็ยัง เปิดรับบริจาคบอกบุญ ศรัทธาญาติโยมให้ร่วมกัน เป็นเจ้าภาพสือ หินทรายแดง นะแผ่นหินทรายแดงนะเพื่อการ ปูรอบพระอุโบสถหลังนี้ นะโดยโอนเงินเข้าบัญชีของวัดป่าชัยรังสีได้โดยตรงขอเจริญพร สำหรับบรรยากาศหลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ประกาศล็อกดาวน์ สิบห้า วัน ก็ ในสถานที่ต่างๆเป็นต้นว่าวัดวาอาราม เงียบสงบเพราะว่า ไม่มี คนต่างด้าวหรือ ประชากรประชาชนต่างๆที่จะเข้ามาวัดป่าชัยรังสี ซึ่ง ปกตินั้นก็จะมีพุทธศาสนิกชนมา กราบพระมานั่งพักผ่อน มาหลบแดดเป็นจำนวนมาก แต่หลังจากเกิดการระบาดของ ไวรัส โคโรนาโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ยทำให้บรรยากาศของวัดนั้น มีความเงียบสงบ กว่าทุกๆวัน นะครับเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบแล้วก็ เหมาะแก่การจำศีลปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะรอบๆพระอุโบสถหลังนี้ก็กำลัง ปรับ พื้นที่ให้เหมาะกับ การปฏิบัติศาสนกิจของญาติโยมพุทธศาสนิกชน จะได้มา บวชปฏิบัติธรรมฟังพระธรรมเทศนา ในโอกาสต่างๆ